สวัสดีครับวันนี้เราไปไหนที่ดา
ไม่รู้
<laughs> วันนี้เราจะไปหัวหินเราเราชอบไปที่เดิมๆเพราะว่าเรารู้ว่ามันมีแหล่งอะไรบ้างเนาะตอนนี้มีคนถามเราเข้ามาเยอะเราก็เลยมาทำคลิปตอบนะครับว่าทำไมถึงกลับมาใช้รถน้ำมันกลับมาใช้รถน้ำมันนั้นเป็นยังไงบ้างก็คือเราเปลี่ยนมาเป็น Vellfire หรือว่าเอาผ่านนั่นแหละมันเหมือนกันถามว่าทำไมเราถึงกลับมาขับคันนี้เราอยากได้รถตู้
ไม่ใช่รถตู้ อยากจะได้ feeling ปรับเบาะให้ลูกค่ะสำหรับเก้าอี้ตัวข้างหลัง
คือ ตอนที่เราขับ mg ep เนี่ยเวลาเราเดินทางเยอะทุกคนน่าจะพอรู้เวลาเด็กนั่ง car seat อะครับไม่ว่าจะเป็น car seat หรือ booster เบาะมันปรับไม่ได้เบาะปรับไม่ได้ที่ด้านหลับจะหลับอย่างงี้คือคอพับไปอย่างเงี้ย
เออจริงๆ car seat มันปรับเป็นเอนนอนได้ก็จริงแต่ว่าถ้าเป็นตัวเบาะที่มันติดข้างหลังเลยปรับได้ไม่เยอะ
ใช่ ใช่
ตอนนี้ก็เลยเป็น booster ติดอย่างเงี้ยปรับได้กับตัวเบาะเลย
ครับ
บางทีก็ปีนไปนอนข้างหลังก็ได้เพราะข้างหลังบอกมันติดกันเป็นแถวยาว
อ๋อ
อืมแต่หนูไม่เคยนอนแบบนั้นเลยนะ
เคยสิ
<laughs> ชอบทุกอย่าง เคยเวลารถจอดลูกก็จะชอบปีนกลับไปไปนอนเล่นอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมคะ
เวลาเราจอดเวลาเราจอด ครับทุกคนจะต้องตั้งคำถามว่าแล้วเชื้อเพลิงล่ะเราพูดก่อนเลยนะครับว่าเราติดแก๊สทุกคนอย่าลืมเรามีโซลาร์เซลล์ที่เราติดของเอโซล่ามา
อืม
ใช่ไหมครับแล้วเราขับแถวบ้านมันก็เหมือนขับฟรีมาตลอดมาเจอค่าน้ำมันขับไปอาทิตย์กว่า สองพัน จึ้งเข้าร้านแก๊สเลยครับ
อันนี้รู้สึกเลยว่ามันมีความสิ้นเปลืองตรงนี้เพิ่มขึ้นมาเลย
ใช่ ตอนนี้เราวิ่งในเมืองมานะครับวิ่งในเมืองก็คือวิ่งรับส่งลูกทุกวันเพราะว่ารถไฟฟ้าตอนนั้นเราวิ่งฟรีถ้าเราเปรียบเทียบกันตามหลักก็กิโลละบาทเนาะสำหรับบ้านที่ไม่ได้มีโซลาร์เซลล์นะครับเรากำลังจะไปหัวหินเดี๋ยวเราจะให้ดูว่าต่อกิโลเนี่ยมันเท่าไหร่ที่เราติดแก๊สมามันวิ่งกิโลเนี่ยมันกี่บาทเดี๋ยวผมจะพาไปดูเลย
อืม เดี๋ยวเราออกเดินทางเราก็ต้องปลอดภัยไว้ก่อนใช่ไหมคะทุกคนต้องคาด belt
แต่หนูคาดเบลไม่เป็น
คาดเลยค่ะ ดูสามีบอกว่าเปลี่ยนคันนี้ไม่ได้เพื่อตัวเองจ้ะ
แล้ว ใช่เพื่อ
เพื่อเมียกับลูกเออ
แน่นอนแน่นอน จะบอกตรงว่าพอเรามาใช้คันนี้นะมันดีมากๆแล้วก็เราไม่ได้ซื้อรถใหม่นะครับจริงๆอ่ะเราจะไปแม็กซัส
ใช่
แต่ว่าคนน่าจะรู้เราจองไว้แล้ว
ค่ะแต่ด้วยฐานะของเราเปิดราคามาครึ่ง
ใช่ครับคือชีวิตคนเรามันมีเรื่องอื่นที่ต้องใช้เงินอีกเยอะคือผมไม่พร้อมเอางี้ครอบครัวเราไม่พร้อมหรอกที่จะเอาเงินไปลงกับรถแบบสองล้านกว่าบาทแล้วอันนี้ก็ซื้อมาประมาณล้านหนึ่งนะครับไม่ได้แพงมากก็รถคันนี้สิบเอ็ดปีแล้วเดี๋ยวผมจะให้ดูสีของมันผมแบบยังไม่ได้ขัดยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับแต่ว่าผมเคลือบด้วย Glossy Crazy หมดเดี๋ยวไปตามดู
เราจะเห็นมันมีรอยบ้างเนาะด้วยความรถเก่า
ผมก็ดูแลมันมาตลอดนะหลังจากที่ผมซื้อมันมาเราก็ขับมันมาเดือนสองเดือนแล้วนะครับ
มีคนทักเยอะนะทำไมรถเงาจัง
เพราะแบบ ใช่ไหมเราจะใช้โดนทางนี้เพราะว่าผมใช้ Glossy Crazy เพราะฉะนั้นก่อนออกเดินทางนะครับผมจะเคลือบสีด้วย Glossy Crazy ตลอดนะเวลามันเจอคราบสกปรกอะไรมันจะออกง่ายแล้วคราบสกปรกมันก็ติดรถยากนะครับแนะนำเลยนะครับเคลือบสีเคลือบยางเคลือบกระจกนะครับเราแถมแชมพูล้างรถให้ด้วยหนึ่งขวดนะครับเซตนี้คือผมว่ามันคุ้มละมันมันครบจบในรถคันหนึ่งละที่แบบต้องเอาไปดูแลนะเคลือบกระจกนะครับจะให้ดูว่าเวลาเคลือบกระจกไปไล่น้ำเป็นยังไงนะเห็นไหมครับ น้ำจะไม่เกาะเลย นะครับนี่น้ำจะไหลลงเร็วมากๆนะครับ และอันนี้ก็เป็นตัวเคลือบยางนะครับที่เคลือบไปแล้วยางจะดำแบบนี้ ตรงนี้คือตรงที่มันไม่โดนที่เคลือบเห็นไหมครับส่วนตรงที่โดนที่เคลือบเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูผลลัพธ์กันเวลาเคลือบสีไว้นะรถมันก็จะกันน้ำแบบนี้ นะครับ เห็นไหม แล้วถ้าสมมติกลับมาถึงบ้านแล้วฝนยังตกอยู่ไล่น้ำเลย ว้าว เนียนๆนะครับเป็นแบบนี้เลยอ่ะเดี๋ยวเราเช็ดรถก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มเดินทางแล้วผมว่าเซ็ตนี้คุ้มที่สุดนะครับหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทสั่งซื้อได้เลยครับตามหน้าเพจนะครับ TikTok เรามีช่องทางหลายช่องทางนะครับลองกดดูยังไงก็ฝากไปด้วยนะครับสำหรับ Glossy Casey ครับใช้แล้วรถโคตรเงา เชื่อผมอันเนี้ยเซตเนี้ยดูแลรถได้ดีนะครับนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปตามดูกันนะครับถึงจุดแรกนะครับเราจะไปที่หาดอะไรนะฟอน
อ่าหัวดอน
อ่าวหัวดอน
ที่เดิมๆนั่นแหละค่ะที่ทุกคนก็เห็นกันอยู่แต่แค่เราอยากจะมาเปรียบเทียบเนาะระหว่างรถไฟฟ้ากับการที่เรากลับมาใช้รถน้ำมันไปที่เดิมค่าเดินทางเป็นยังไง
อาจจะไปถึงช้าด้วยนะครับเพราะว่ารถติดแล้วมันเป็นวันช่วงวันหยุดยาวอีกอย่างหนึ่งที่คันนี้มีนะครับก็คือซันรูฟซึ่งที่เราชอบมากจุดแรกนะครับเดี๋ยวเราจะไปเติมแก๊สกันก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้เราวิ่งมาสองร้อยห้าสิบเก้ากิโลแล้วเราวิ่งในเมืองนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าแก๊สมันตกกิโลละกี่บาทนะสำหรับการวิ่งในเมืองแล้วก็วันนี้เดี๋ยวเราต้องเติมแก๊สอีกรอบอยู่แล้วแหละเพราะว่าคันนี้ถังแก๊สมันติดมาประมาณห้าสิบกว่าลิตรรถเนี่ยมันไม่สามารถวิ่งได้เยอะขนาดนั้นแล้วไซส์รถเท่านี้ผมจะบอกให้เลยว่ากิโลละบาทกว่าเกือบสองบาทอ่ะแต่ว่ากับรถไซส์เนี้ยผมก็ happy มากๆแล้ว ถามว่าปรับตัวยากไหมที่กลับมาขับรถน้ำมันผมว่าก็งั้นๆอ่ะคนถามว่าเอ้ยทำไมถึงกลับมาใช้รถน้ำมันเพราะว่าเราต้องการ utility แบบนี้เราต้องการที่ให้ครอบครัวเราได้นั่งสบายนะครับเดินทางไปไหนโดยที่แบบไม่อึดอัดนะครับเสียดายไหมที่กลับมาขับรถจากไฟฟ้าเป็นน้ำมันผมว่าผมน่าจะเป็นคนเดียวที่รู้สึกเพราะว่าฟอนน่าจะไม่เกี่ยวข้องเท่าไหร่ เพราะว่าฟอนนั่งแต่ว่าฟอนน่าจะรู้สึกว่าคันนี้สุดยอดเลยนั่งอ่ะ แต่ว่าผมค่อนข้างเชื่อนะว่าถ้าเป็นรถไฟฟ้าที่เป็นไซส์นี้ กิโลละบาทก็คงเป็นไปไม่ได้เราก็ทำทุกอย่าง complete หมดเลยเหมือนตอนที่เราขับ อี พี เลยเราก็เปลี่ยนหน้าจอเป็น Android นะครับเวลาเราขับรถไปต่างจังหวัดหรือว่าไปอะไรเงี้ยเราก็จะเปิดดู YouTube Netflix Disney อะไรเงี้ยให้ธิดาดูที่เราดู YouTube เพื่อปั่นยอดวิวของตัวเองด้วย <laughs> จะเปิดช่องชอบไปหมดนั่งดูตัวเองนะครับว่าเอออ๋อยอดวิวมันขึ้นยอดวิวมันขึ้นอะไรเงี้ย ผมอยากจะบอกว่าผมขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่เอ่อไปเจอผมใน TikTok แล้วก็จำกันได้นะครับก็รู้สึกรู้สึกดีมากๆ
อันนี้ตลอดเวลานี้ขอบอกข้อเสียที่ใช้รถคันนี้บ้าง เมื่อกี้พูดถึงแต่ข้อดี
อ่าข้อเสีย
ข้อเสียของรถอันนี้คือชัดเจนเลยที่มันแตกต่างกับรถที่แบบ mg หรือแตกต่างกับรถที่เราใช้มาของตัวไฟฟ้านะคะ มันจะมีเสียงกอกแกกกอกแกกกอกแกกเหมือนเสียงไก่ขันอะ ไก่ไม่ใช่ไก่ขัน
กุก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 
เออไก่อย่างนั้นอะมันมีไปซะหมดเลย แล้วคนที่นั่งที่แบบชอบจะเป็นแบบ perfection นิดนึงก็คือคุณสามีเลย ได้ยินเสียงนี้ได้ ได้ยินนิดเดียวไม่ได้
ใช่ผมก็จะหามันแล้วแบบตอนตอนนี้ผมรับสภาพแล้วเดี๋ยวผมจับประตูให้ฟังจับประตูนะครับไม่ได้ทำอะไรนะแค่จับแล้วบีบมันเฉย
ไปใช้รถจีนมันไม่มีเสียงไม่มีเลยค่ะแล้วพอกลับมาใช้รถญี่ปุ่น
ไม่มีมันไม่มี
feeling กลับมาเลยจ้ะ
เวลาซื้อรถมือสองมา มันก็ต้องทำเยอะเนาะแบบทำแบบทำทีเดียวทำให้จบไปเลยอะไรเงี้ย ผมก็ทำแบบแทบจะหมดแล้ว ตอนนี้มันก็เหมือนรถใหม่ๆคันหนึ่งซึ่งภายในมันอาจจะเก่าหน่อยนี่นั่นอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าผมว่าสภาพมันยังดีอยู่นะอ๋ออีกข้อเสียอีกข้อหนึ่งที่ไม่พูดไม่ได้เลยคือสตาร์ทรถแล้วเปิดแอร์รอไม่ได้ คือควันอ่ะมันมีกลิ่นก็มันร้อน
มันรบกวนคนอื่นด้วยอ่ะในการเวลาถ้าเราสตาร์ทรถทิ้งเอาไว้อ่ะ
เวลาเราไปจอดรออะไรเงี้ยผมก็จะดับเครื่องตลอดนะครับ
ถึงแล้วค่ะ
ถึงแล้ว แล้วก็ที่สำคัญก็คือเติมแก๊สเราจะได้น้ำกิน
วันนี้เราก็เอาไปล้างตัวล้างเท้า
ใช่ก่อนก่อนขึ้นรถตอนนี้นะครับเราวิ่งมา สองร้อยแปดสิบเจ็ดจุดเจ็ด กิโลนะ วิ่งในเมืองนะครับ เรามาดูกันว่าเราเติมแก๊สกี่บาท เดี๋ยวผมจะหาตัวเลขมาให้ดูว่าตกกิโลละกี่บาท แก๊ส แอล พี จี นะครับ
ห้าร้อยเจ็ดสิบหกนะคะ
เราเติมแก๊สไป ห้าร้อยเจ็ดสิบหก บาทนะครับหารสองร้อยแปดสิบเจ็ด จะตกกิโลละ สอง บาท ซึ่งผมว่ามัน happy มากๆนะ แต่โดยปกติผมขับเนี่ย จะอยู่ที่กิโลละประมาณ หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดเจ็ด ถึง สอง บาทเนี่ยแหละ จะอยู่ประมาณนี้ แต่นี่วิ่งในเมืองนะ เดี๋ยววิ่งนอกเมืองนะครับ อ่ะ เราไปตามดูกัน
นั่งสบายไหมคะ ชอบกว่ารถคันอื่นๆไหมคะ
ไม่ชอบรถไฟฟ้ากับคันนี้เท่ากัน
โอ้ยังคิดถึงรถไฟฟ้าอยู่ใช่ไหมคะ
อยากให้มาคันนี้เป็นรถไฟฟ้ากับแอร์ทิ้งเอาไว้ได้นอนแล้วก็คันใหญ่ๆแล้วก็แบบเบาะนอนได้
โอเคครบเลย
แล้วก็มีช่องแช่แข็ง
โอเคถ้างั้นรถคันนี้สิ่งที่ขาดก็คือเป็นไฟฟ้ากับช่องเก็บของช่องตู้เย็นเนาะโอเคสองอย่างใช่ไหมคะ
มันดีคนละแบบแต่ก็ดีเท่ากัน
จริงๆแล้วคันนี้ตอนแรกพ่อกับแม่จะไปติดแอร์ไฟฟ้าด้วยแต่เราอะยังไม่มีโอกาสได้ไปเราดูมาสักพักหนึ่งละหลายเดือนแล้วเนาะเราก็ยังไม่ได้เรายังไม่ได้ไปทำจริงๆอะเรายังต้องไปลองก่อน
ต้องไม่ลองคือคือจะทำอะไรมันต้องมันต้องดูข้อมูลให้ครบอะครับ
ใช่ ใช่ไหนๆจะลงทุนแล้วเนาะเราก็ยังมีความกังวลก็เลยเดี๋ยวต้องไปลองต้องแบบตกผลึกกันนิดนึงเรื่องของการทำแอร์ไฟฟ้านะคะเเราต้องขอ test ซะก่อน
เรากินข้าวที่ไหน
กินข้าวที่ไหนดีเหรอคลองโคนละกัน
พอพอแล้วเหรอ
อืมตรงสถานีปตทคลองโคนอ่ะรู้สึกว่ากับข้าวราดแกงเขาอร่อย
แล้วแบบปลาหมึกเป็นปลาหมึกอ่ะ
เออใช่อันนี้อันนี้แนะนำเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราแวะเดี๋ยวแวะโอเคปัญหาที่วางแก้วหมดไปกับรถคันนี้ค่ะอีกสามนาทีเราก็จะถึงสถานีปตทคลองโคนแล้วนะคะสุดท้ายเราก็ยังแวะปั๊มอยู่ดี
เดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไป
<laughs> แวะปั๊มกินข้าว
เว้ยเราเข้ามาแล้ว
ปตทคลองโคนค่ะทุกคนเมื่อก่อนเนี่ยไม่ได้แวะเวลาเราขับ อี พี เพราะว่ามันไม่มีที่ชาร์จไฟนี่ค่ะร้านที่เราแบบเราชอบมากินข้าวแกงพรีเมียมชอบมากินที่นี่จอดแล้วจ้าอ่า นั่งดูรูปตัวเอง ถึงละไปกินข้าวกันดีกว่าค่ะ นี่ร้านนี้ คือปตทนี้ของกินเยอะนะ บอกเลย
นี่ เนื้อปูผัดพริกเหลืองหมึกสามเกลอ
หมึกสามเกลอผัดกะเพราเนื้อกั้ง
กะเพราเนื้อกั้งแล้วก็กุ้งคั่วพริกเกลือ
เนี่ยทุกคนเห็นเราใช่ไหม คือมันแบบเป็นข้าวแกงอีกแบบอะ
เออ ข้าวแกงอีกเลเวล
เออ
อยากกินหมึกเอาละหมึกสามเกลอค่ะเนื้อปูผัดพริกเหลืองค่ะ แล้วก็เอาผัดกะปิค่ะ
อันนี้สองจานสามร้อยยี่สิบสี่สิบบาท
อันนี้สามร้อยสี่สิบนะครับเนื้อเป็นเนื้อครับ
และอันนี้ที่แม่ชอบค่ะก็คือน้ำพริกกะปิ
เบื่อ
ใช่พี่ดาเบื่อแล้วเดี๋ยวขอกินก่อน ปูค่ะปู ปู ขอชิมก่อนแล้วค่อยลงน้ำพริก ร้านนี้ปลาหมึกค่ะ กุ้งของสามี
เนื้อปูเป็นเนื้อปูอ่ะแต่แพงหน่อยนะราคาสูงหน่อยคุ้มอ่ะ
ที่เราบอกว่าเราอยากมากินข้าวแกงก็คือนี่นะคะอยากกินข้าวแกงแบบเนี้ยค่ะ คุ้มไหมแล้วก็ได้น้ำพริกกะปิด้วย
เว้ย
กินโชว์กินโชว์ กินไวอะ
โอ
ไม่ค่ะได้ไหม
้
พ่อน้องอยู่ไหน
พอเข้าเซเว่นปุ๊บอารมณ์ดีปั๊บ
พ่อน้องอยู่ไหน
ใช่ไหมฟอน นมอยู่ในรถลูกพ่อไปเก็บให้แล้วเดี๋ยวพอเข้าเซเว่นปุ๊บอารมณ์ดีปั๊บเมื่อกี้หน้าบูดใช่ไหมเดี๋ยวตอนนี้ดูหน้าดูหน้าอันนั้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 น อันนั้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 นกินข้าวเสร็จแล้วนะครับที่แรกเดี๋ยว
อิ่มค่ะ
แน่นเลยอ่ะหลังจากกินข้าวมื้อแรกเสร็จเราก็จะเดินทางต่อ กำลังไป ตอนนี้ก็อยู่ตรงคลองโคนเนาะก็คงใช้เวลาสักสองชั่วโมงแหละกว่าจะถึงตอนนี้ก็เที่ยงครึ่งแล้วแล้วก็ไปตามดูกันก็ไม่มีอะไรนี่ก็คือไปท่องเที่ยว
ระหว่างเดินทาง เคี้ยวตลอดทางอะคนเนี้ย อะไรนะ
คะ คะ ไหมคะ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 
เดี๋ยวเราจะแวะปั๊มนะคะกินไอติมไหมคะ
อยากกินด้วยค่ะ
โอเคค่ะ แวะปั๊มอีกแล้วนะคะพอดีปั๊มตรงนี้มันจะมีไอศครีม
นะคะ
โอเคได้เลยค่ะได้เลยค่ะได้เลยค่ะ ปั๊มเชลค่ะลูกนี่
สี
สนามเด็กเล่นข้างหลัง
หนูว่าแล้วเชียวปั๊มเซลแต่ว่าหนูหนูพูดเป็นสีเพราะว่าหนูเปลี่ยนใจ เปลี่ยนใจ
ใช่เหรอ
ผิดครับผิดลูก
ปิดประตูก่อนนะคะ
ร้านอะไรคะเนี่ย ถ่ายรูปเหรอจะถ่ายรูปเหรอ
โอเค นั้นเดี๋ยวถ่ายรูปให้ลูกสาวกันนะคะ ลูกสาวมาถึงก็อยากถ่ายรูปเลย อ่ะแป๊บหนึ่งค่ะ เข้าไปเลย
ก็จะ
นั่นไงทางนี้ไง โอ้เหมือนรถไฟเลย รถไฟใช่ไหมเนี่ย
เหมือนรถเมล์มากกว่าไหมเนี่ย
ไม่ใช่รถเมล์รถเมล์อะไรอะคะ รถเมล์เป็นอย่างนี้หรอ
เมล์หรือรถบัสอะ
โอ้
ขอนั่งรอตรงนี้นะ
แล้วหนูจะกินไอติมอะไรล่ะคะ ไปดูก่อนดีแบบมีอะไรในตู้
เอารถอะไรคะ ค่ะ
ไปนั่งรอได้เลยค่ะ เดี๋ยวเอาไปให้นะ
ที่เราทำคลิปเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือเราเก็บไปดู เก็บไปดูตอนที่เราแก่ แล้วก็เที่ยวอย่างนี้ไม่ไหว ลูกก็ไม่อยู่ในวัยนี้ แล้วก็ไม่อยู่กับพวกเราแล้วก็รู้ว่าวันหนึ่งเราเคยใช้ชีวิตแบบนี้ อันนี้ผมแนะนำทุกคนเลยนะ ที่แบบเป็นวัยเดียวๆกันว่า มันก็ให้ความสุขทางใจเราได้ระดับหนึ่ง เป็นวันที่เล่นขาหนักมาก เมื่อเช้าก็เล่นขามาแล้ว วันนี้เล่นขาต่อ
แล้วเดี๋ยวขับรถเก่งต่อ
อ่าอ่า ไม่ไหวแล้ว ฝนตก
เราจะได้เล่นทะเลไหมคะคุณ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่ต้องเล่นทะเลก็ได้
ไม่ก็ได้ เราแค่มาชิลที่ทะเล
ตอนขึ้นรถอะน้ำฝนมันเป็นแบบเม็ดๆใช่ไหม แต่พอขับรถคือกิ้ง กิ้งออกไปแทบจะใส่แล้วค่ะ
เมื่อกี้หนูเห็นฝนมันไม่ได้ไหลลงไปฝนมันไหลขึ้น
โอ้ใช่ ฝนมันไหลขึ้นตามลม แนวลม
Aerodynamic
เออเขานั่นแหละเรียก aerodynamic
ตอนนี้เราถึงหัวหินกันแล้วนะครับ ด้วยความที่ขับรถติดแก๊สเนาะมันไม่เสียเวลาชาร์จ แต่ว่าปกติเราจะชาร์จขากลับตอนที่เราใช้รถไฟฟ้า นี่เราก็จะขากลับเหมือนกัน แต่ว่าเดี๋ยวดูก่อนว่าจะเติมตรงไหนนะครับ
ถึงแล้ว ซอยอ่าวหัวดอนสาม
ตอนนี้ก็ร้อยแปดสิบกิโลร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเบ็ดเสร็จรวมก็ประมาณสักสองร้อยสองร้อยกว่าโลสองร้อยสามสิบลุยฝุ่น ลุยฝน ลุยมาทุกอย่างอะขับต่างจังหวัดอะเนาะ
โยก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 
มันย้วยย้วย นี่นะครับเรามาถึงแล้วนะเคลือบ Glossy Casey ไว้นะครับ สภาพรถลุยฝุ่นลุยฝนมาหมดนะ นี่ให้ดูเลยยังเงาอยู่นะครับ ตอนนี้ผมถ่ายเนี่ยฝนตกนะ สภาพรถที่วิ่งมา สองร้อย ประมาณ สองร้อยสามสิบ กิโลนะครับ แล้วดูยางรถผม นี่นะครับเคลือบ Glossy Casey ไว้นะครับดำนานดำทน มาถึงก็ ฝนตก อยากให้ดูประสิทธิภาพของการเคลือบกระจกนะ น้ำมันจะเป็นเม็ดๆแล้วมันจะไหลลงอย่างเร็วนะครับ เวลาฝนมันตกมามันน้ำมันจะกลิ้งออกจากกระจกเลย แล้วก็ที่สำคัญคือน้ำมันลงมาที่กระจกเนี่ยสังเกตไหมครับ มันจะเป็นเม็ดๆกลมๆ ซึ่งมันจะทำให้เราสามารถมองทะลุกระจกไปได้ สมมุติว่าเราไม่ได้เคลือบไว้น้ำมันจะเป็นแพเวลาฝนตกมาเราจะมองไม่เห็น ถ้าน้ำมันเยอะๆจริงๆคราวนี้กว่าเราจะปัดไปปัดน้ำฝนหมดเนาะ มันก็อันตรายนะครับ ทีนี้การที่เคลือบไว้เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สมมติเราเปิดไปปัดน้ำฝนนะครับ มันก็ยังเนียนๆอยู่ไม่มีสะดุดนะ เห็นไหม เพื่อความปลอดภัยนะครับเครื่องกระจกอันนี้จริงๆแนะนำว่ายังไงก็เคลือบไว้ดีกว่านะครับ
ไม่งั้นก็จะขับรถแล้วมองไม่เห็นแล้วก็ขับพลาดไปชนคนอื่นแล้วก็จะเกิด อุบัติเหตุไปนอนโรงพยาบาลใช่ไหม
ใช่ เรามาทะเล มองกล้องหน่อย
พ่อไหนอยากเล่นทรายจัง
หืม
อยากเล่นทราย
อยากเล่นทราย เหรอเอาดิ ที่น่าถืออะไรอยู่อะลูก นี่เราสั่งข้าวผัดปลาหมึกมานะครับ เต็มๆหมึกเยอะๆวันนี้เราก็พักผ่อนนะครับ พี่ยาก็นั่งเล่นทรายตรงนี้
ส่วนพ่อก็ทีมกินเหมือนเดิมเลยนะคะ
มาต่างจังหวัดที่อ้วนตลอด
แต่พี่ท็อปไม่อ้วนเพราะพี่ท็อปออกกำลังกาย แต่เมียไม่ออกเลยแต่เมียกินทุกทริปไง <laughs> ไม่ต้องแปลกถ้าจะเจอแล้วตัวใหญ่ขึ้นแล้วไม่ต้องทักว่าท้องด้วย บอกไว้เลยว่าอ้วน อ่ะแปะไปเลย
ถ้ามีปูแม่อุ้มนะ
มีปูเหรอไม่มีหรอกวันเนี้ย แม่วิ่งแล้วนะ
ค่ะ
ไปแล้วนะคะ ไปดีกว่า
หนูไป
ไหนตะโกนว่าสดชื่นเลย สดชื่น วันนี้ทรายนิ่มมากเลยค่ะ ฝนตกไง
ลงไปแล้วค่ะ จริงเหรอ
สนุกแล้วจ้า เอาไปดูเร็วไปดูใกล้ๆเร็ว ไป นี่ เฮ้ยหายไปแล้ว
เราเห็นใส่กระเป๋าในนี้
หายไปแล้ว Thank you
Okay.
ตอนนี้มีคนมาร่วมแจมนะคะ แจมเต็มที่
อาบอยู่แน่ๆ
บ้าเปล่า อะไรได้ร้อนตัวเหลือเกินอ่ะ
แค่ถอดเสื้อใช่ป่ะคือเสื้อมันเปียกใช่ป่ะจะมาฝากพ่อถอดเสื้อโชว์เลยเหรอ
นี่นะครับเดี๋ยวให้ดูอันหนึ่งเป็นฟังก์ชันที่ไม่เคยคิดจะทำแต่พอมีแล้วแบบบอกเลยว่าสุดยอดมากไม่ใช่ประตูหลังไฟฟ้านะแต่ว่าเจ้าของเก่าอ่ะเขาติดไฟตรงนี้มา ตรงนี้นะครับตรงประตูหลังรถสองอันแล้วแบบมันก็จะสว่างสว่างมันเป็นบริเวณอย่างนี้เลยแต่พอมีแล้วแบบโคตรดีเวลาแบบอยู่ที่มืดๆอย่างนี้นะครับเมื่อกี้ล้างเท้าตรงนี้เห็นหมดเลยนะครับสว่าง นะเนี่ยครับ แล้วพอมันปิดเข้าไปปุ๊บไฟมันก็จะปิดเอง แบบนี้พอดีผมโดนแมงกะพรุน
แดงเลยค่ะ
คือแสบมากอะแสบแบบแสบตะโกนอะแต่ว่าแผนว่าจะไปต่อเราก็ไม่ได้ไปแล้วอะไรเงี้ยครับก็ต้องขอโทษด้วยนะครับพอดีมันเหตุสุดวิสัยจริงๆเนี่ยครับ
เดี๋ยวต้องไปร้านขายยาก่อน
ใช่ใช่คือคันนี้ที่ทำมานะครับที่ผมชอบผมชอบไฟนี้ไฟรางแต่มันสว่างน้อยไปหน่อยนึงถ้าปิดเงี้ยปิดไฟหมดเลยมันก็จะเห็นแค่ถ้าฟอนปิดไฟนั้นด้วยมันก็จะมันจะเห็นประมาณนี้นะครับซึ่งจอเนี้ยมันเปิดไฟได้ฟอนเปิดไงนะ ให้ฟอนเปิดเนี่ยมันก็จะ แบบรถมันจะไม่มืดจนเกินไปอ่ะผมรู้สึกว่าโอเคพอนั่งรถนานๆต่างจังหวัดยาวๆผมว่ามันโอเคเลย
อันนี้นี่เปลี่ยนเป็นสีขาวหาของได้ไหม
ได้เดี๋ยวไปให้ดู เนี่ยครับ เอออันนี้โอเคนะคือมันไม่มืดจนเกินไปก็นั่งมันจะได้ไม่เครียดไงงั้นเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าวิ่งต่างจังหวัดได้กิโลละกี่บาทนะครับสำหรับ แก๊ส แอล พี จี นะครับ
บางทีถ้าเกิดไปร้านขายยาแล้วไม่หายควรที่จะไปหาหมอมากกว่านะเพราะว่าแมงกะพรุนบางตัวมันมีพิษ
อืมลูกเป็นห่วงพ่อใช่ไหมคะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราแวะร้านขายยาเพื่อจะกินยาก่อนนะ
ถ้าเกิด หายอะค่ะก็ไม่ต้องไปหาหมอก็ได้
จังหวะเลยกำลังจะเลิกเล่น
Okay.
เออจังหวะจะเลิกเล่นนั่นแหละค่ะ
แล้วแล้วโดนเหมือนโดนมีดกรีดแบบ ท็อปสะดุ้งเลยเธอเห็นใช่ป่ะเธอเธอเห็นพอดีเธอมองน้ำอยู่พอดีตอนนั้นน่ะ
อืมอืม ใช่
หนูก็มองอยู่พอดีหนูหันไปมองอยู่
ก็เลยออกมาเนี่ยค่ะกำลังจะไปร้านขายยานะไม่ปวดแล้วใช่ไหม
ไม่ปวดแต่แสบ สู้ชีวิตนิดหน่อย ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางกลับนะครับแต่ว่าระหว่างทางกลับเนี่ยก็เดี๋ยวเราจะแวะกินข้าวแล้วก็แวะเติมแก๊สนะครับเพราะว่าขับไม่ถึงบ้านหรอกเดี๋ยวแก๊สหมด แก๊สหมดแล้วเป็นน้ำมันแล้วเปลืองอีกคือความความน่าสนใจอ่ะมันเพิ่มขึ้นเลยนะเมื่อรถมันติดแก๊สอ่ะกิโลนึงมันถึงแบบ บาทกว่าๆสองบาทอย่างเงี้ยแต่ถ้าไม่ติดแก๊สนะก็คูณสองเข้าไปก็เป็นสี่บาทก็อาจจะไม่ค่อยกล้าไปไหนหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับคือผมแบบพยายามที่จะทำคลิปออกมาให้ทุกคนรับทราบนะคันนี้ที่ผมชอบมากเลยดูไฟข้างในดิ
Okay.
คือเวลาที่ดานั่งตอนกลางคืนตอนกลับบ้านตอนอะไรเงี้ยที่ดาไม่เครียดหลับยาวๆตื่นมาอยู่ในรถเออก็มีมีฟงมีไฟมันไม่เครียดนะครับย้อนตามมานิดหน่อย แต่ว่าไม่มากแบบคือก็ยังขับรถได้สบายๆแม้อยู่ในที่มืดอย่างตอนเนี้ย ตอนนี้ข้างถนนไม่มีไฟเลย มากกว่าความสวยคือการใช้งานที่แบบว่า เราใช้งานมันได้จริงๆสองคือเออมันสบายตาจริงๆนะครับอันนี้ก็แบบอยากให้เห็นคือความ complete ของมันเนี่ยมันค่อนข้างเสถียรแบบคือผมมองว่าตรงนี้มันค่อนข้างจบการซื้อรถสักคันเนี่ยคันนี้เป็นคันที่ผมรู้สึกว่าจบมากๆในการใช้งานในค่าพลังงานหรือว่าการซ่อมบำรุงหรือว่าอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าแบบเออถ้าเราไม่จำเป็นต้องซื้อรถใหม่มาก รถสิบเอ็ดปีคันนี้ ผม บอกเลยว่าแทบจะเป็นรถที่ดีที่สุดที่ผมเคยขับมานะครับอย่างตอนนี้ผมก็ขับอยู่ความเร็วประมาณหนึ่งร้อยนะครับถึงหนึ่งร้อยสิบ ก็นั่งกันนิ่งๆนิ่งนะรถรถมันก็นิ่งๆอ่ะแบบ นิ่มอ่ะ ชอบมากคันนี้นะครับ
อยู่ที่ประมาณร้อยยี่สิบนะคะ แต่ข้างหลังนิ่งมากอะ
นะ
ความเร็วอะค่ะร้อยยี่สิบนะคะตอนนี้
คือขับต่างจังหวัดก็ขับความเร็วอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยตลอดไม่เคยขับ
ก็นิ่งนะ เนี่ย จับโทรศัพท์เนี่ย รถนิ่งๆ ตอนนี้เราแวะปั๊มปตทอีกแล้วนะคะ กินค่ะ เดี๋ยวต้องกินก่อน
นี่เวลาที่ดานั่งรถนะครับข้างหลังเนี่ยก็คือปรับเบาะมันจะมีที่พักขาใช่ไหมครับนี่ก็คือแบบเนี่ยมันมันจะเป็นอย่างนี้เลยมันจะเป็นพื้นที่อย่างนี้เลยนะครับนั่งสบาย แล้วก็ที่ชอบก็คือประตูสไลด์
君の虜になってしまえばきっとこの。
อืม อร่อย
แน่นอนครับเรากินกันเรียบร้อยแล้ว เหลืออยู่แค่นี้แล้ว
ลืมค่ะลืม มีคนบอกว่าหนูยังไม่เคยลองขอชิมได้ไหมคะ <laughs> เครปค่ะ เครปเย็น กลัวเหรอ กลัว กลัว อ๋อ กลัวลุงเท่ง ใช่ไหม ลุงเท่งหน้าตาน่ากลัวเหรอ เมื่อกี้เราเข้าลุงเท่งเพราะว่าไปหาอะไรกิน ปั๊มลุงเท่งเขามีของกินเยอะ ก็จะเปิดไฟด้านบนนิดหนึ่ง ลูกจะได้ดูทีวีแบบแสงไม่แสบตา อีก
ห้าร้อยเมตร
ห้าร้อยเมตรเราจะถึงปั๊มแก๊สแล้วนะคะ
ผมไม่รู้ว่าที่เนี่ยมันราคาแพงกว่าตรงแถวบ้านผมหรือเปล่าไงสิบห้าเจ็ดเจ็ดแพงนะ
สิบห้าจุด ใช่ สิบห้าเจ็ดเจ็ด
แพงกว่าเพราะว่าผมเติมสิบสี่เก้าเก้า เดี๋ยวดูกันนะครับว่าหนึ่งกิโลอ่ะกี่บาทนะครับเดี๋ยวหารให้ดู นะ วิ่งไปแล้วสองร้อยสามสิบสี่กิโลแล้วเดี๋ยวตอนนี้กำลังเติมแก๊สอยู่ ครับขึ้นไปแล้วนะครับสองร้อยแปดสิบละเดี๋ยวเรามารอดูกันนะ ปกติเวลาผมเติมเนี่ยผมก็จะเติมเอาเต็มแค่ตัดนะครับตอนนี้ก็จะได้สี่ร้อยบาทนะครับเราก็จะเอาตัวเลขสี่ร้อยบาทตั้งหารด้วยสองร้อยสามสิบสี่นะครับตกกิโลละ หนึ่งจุดเจ็ด บาทนะครับ ผมว่ามันคุ้มมากแล้วนะสำหรับรถไซส์นี้นะ รถไซส์เนี้ย หนึ่งจุดเจ็ด บาทฟอนโอเคไหม
ฟอนว่าฟอน happy แล้ว
เนาะ
จริงๆในราคาเนี้ยมันได้ rate อย่างนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะ
ยิ้มหวานจนนี่แก๊สแพงกว่าปกตินะถ้าถ้าแก๊สถูกเท่าที่แถวบ้านเราอ่ะ
ใช่ อืม
ก็จะได้ราคาที่ดีกว่านี้สำหรับคนที่ถามเรานะครับว่ารถคันนี้กับรถไฟฟ้าเอาคันไหนดี ถ้ารถไฟฟ้ามีรถตู้แบบนี้ปรับเบาะหลังได้แบบนี้ขนของได้แบบนี้ ผมไปรถไฟฟ้าราคาที่จับต้องได้
อืม
ถ้าเราเอาเงินทั้งหมดไปซื้อ เราจะไม่เหลืออะไรเลย เราเลือกที่จะใช้รถที่มันเหมาะสมกับฐานะครอบครัวเรา เราซื้อตัวเก่านะก็ถ้าถามผมรถ
อืม
สิบเอ็ด ปีได้ทุกอย่างเท่านี้ผม happy มากๆแล้ว แต่ถ้าเลือกคันนี้ระหว่างเมื่อคันนี้กับ Maxus ถ้าราคาเท่ากันผมก็เลือกไป Maxus
ถูกค่ะ
จริงๆเราจองไว้แล้วทุกคนรู้แหละ แต่ว่า
จริงๆเราก็อยากไปกับอนาคตอย่างที่บอก
ใช่ใช่ครับ
แต่ราคาก็สูงกว่าที่ตั้งการไว้อีกก็เลยแบบน่าจะไปไม่ไหว
ใช่ใช่ เราก็เลยสู้ไม่ไหวนะครับสำหรับค่าใช้จ่ายตรงนั้น
อืม
ก็ถ้างั้นเดี๋ยวเราก็คงจะกลับบ้านเลยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับ
อืม
ฝากกดติดตามหนูด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe หนูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ บ๊ายบา
แล้วไว้เจอกันนะครับ
ย
และหลังจากกินแปรงฟันเรียบร้อยลูกก็หลับไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะ นี่นะคะที่บอกว่าปรับเบาะนอนเอนสบาย ก็แทบจะเหมือนที่นอนเลย ลูกหลับสบายถึงบ้านแน่นอนค่ะ